ค่ะ วันนี้นัดอยู่ที่นิรันดร์ซิตี้บางแค คอนโดมิเนียมย่านบางแคนะคะ ห้องนี้ตึกนี้อยู่ตึก G ชั้น 3 นิรันดร์คอนโดซิตี้บางแค ตึก G ชั้น 3 เป็นห้องแบบสตูดิโอนะคะ แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดที่เห็นนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนโซฟานะคะ โต๊ะนั่งเล่น ชั้นวางของตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง รวมไปถึงแอร์ฟรีให้อีกหนึ่งตัวนะคะ พร้อมกับเคาน์เตอร์ตรงนี้ให้ ทั้งหมดที่เห็นในห้องนี้คือแถมให้ทั้งหมดเลยค่ะ ห้องมีขนาดพื้นที่ 25 ตารางเมตร ราคา 400,000 ต้นๆ ผ่อนเริ่มต้นที่ 2,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของกระเบื้องเราปูให้ใหม่เป็นกระเบื้องยาง SPC อย่างดี หน้าต่างประตูติดเหล็กดัดให้เรียบร้อยนะคะ หน้าต่างประตูมีเหล็กดัดให้เรียบร้อย โซฟาขนาด 5 ฟุตค่ะ พร้อมกับตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่และโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ ทุกอย่างที่เห็นเราแถมให้ทั้งหมดเลยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องแบบสตูดิโอ ห้อง1สตูดิโอ ห้องโถงขนาดใหญ่พร้อมกับเตียงนอนค่ะ ลูกค้าสนใจทักมาได้เลยนะคะ ฟรีโอน ฟรีดาวน์พร้อมบริการที่ขอสินเชื่อให้ฟรี ด้านหลังนะคะ เป็นโซนซักล้างซักแห้งค่ะ เราปล่อยไว้สำหรับตากผ้าวางของได้เลยนะคะ และด้านหลังห้องไม่ชนใครมีเหล็กดัดให้ประตูเหล็กดัดให้เรียบร้อย ด้านหลังห้องไม่ชนใครนะคะ เป็นวิวแบบนี้เลย อันนี้เป็นทางเข้าออกคอนโดนะคะ ทางเข้าออกคอนโด ในส่วนของห้องน้ำ shower ชักโครกอ่างล้างหน้าติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานจ้า ถ้าสนใจนะคะ นิรันดร์คอนโดซิตี้บางแค ตึกนี้นะคะอยู่ใกล้ BTS หลักสอง เดอะมอลล์บางแค ซีคอนบางแค ถนนเพชรเกษม ถนนเส้นกาญจนาภิเษกสามารถเดินทางได้หลากหลายเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยนะคะ สนใจทักหานัดได้เลยนะคะ นิรันดร์ซิตี้บางแค ตึก G ชั้นที่ 3 หลังห้องไม่ชนใครวิวโปร่งโล่งสบาย แถมฟรีแอร์ให้ด้วยค่ะ